สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง SUP นะครับ ในยามที่สถานการณ์อย่างนี้ออกจากบ้านไปพาย SUP ไม่ได้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องว่าแหล่งความรู้ที่เราควรจะหานะ เหมือนผมแรกเริ่มเดิมทีนะครับ ผมรู้จัก SUP เนี่ยคือมาจากพี่ทอม Go SUP Thailand นะครับ ก็แนะนำให้หัดพายนะครับ เข้าไปลองยืมของแกพายดู พอเริ่ม รู้สึกว่าชอบ ก็ไปหาค้นคว้าหาตำราความรู้ อาจจะเหมือนหลาย ๆ คนที่พอไปหาความรู้ในเน็ตเนี่ยมันก็จะมีแบบ บทความทีละน้อยๆเล็กๆไม่มากนักก็ค้นหาที่ใน amazon.com นะครับร้านหนังสือออนไลน์ก็จะเจอหนังสืออยู่หลาย ๆ เล่มนะครับ ผมก็ค่อยๆนะครับ อันนี้คือเป็นช็อปมานะครับเล่มแรกนะครับ อันนี้เป็น หนังสือเล่มแรกที่สั่งซื้อเลยนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ในรูปจะเป็นการ์ตูนนะครับ จะเป็นการ์ตูนก็เป็น basic มากๆ เพราะว่า ตอนดูรีวิวแล้วเนี่ยก็สนใจว่าถ้าเกิดเป็นการ์ตูนเนี่ยมันใช่แนวเราไหมจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับพออ่านเนี่ยก็ค่อนข้างจะลงรายละเอียดเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีตั้งแต่ประวัติเริ่มแรกของ SUP นะครับ ว่าที่มาที่ไปทำไม ถึง มีการ ทำ SUP ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เสียงนกร้องนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ นี่เป็นเล่มแรกนะครับ แต่ว่าก็ เล่มนี้ก็ไม่ผ่านนะสำหรับผมนี่ก็ให้ 2.5 จาก 5 คะแนนนะครับ นี่เล่มแรกนะครับ เล่มที่ 2 นะครับ ก็สั่งซื้อเล่มนี้มา มันชื่อมันสวยดี The Art of Stand Up Paddling นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือปกหลังนะครับ เป็นเมืองไทยนะครับ เป็นโยคะ บอร์ดนะที่ปราสาทสัจธรรมนะครับ ก็เนื้อหาก็เป็นเหมือนเป็นบอกเล่าประสบการณ์ของคนที่ทำร้าน นะครับจากนัก windsurf แล้วก็มาทำร้านขาย SUP นะครับ ก็ซึ่ง ในต่างประเทศเขาเติบโตจริงๆ ก็เป็นเรื่องนี้ก็detail ค่อนข้างจะดีเป็นการสัมภาษณ์แนวหางนะครับ รวมทั้งที่ผมซื้อเล่มนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการฝึกเบื้องต้นด้วยนะครับ เป็นบอร์ดแข็งถ้าเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องในหนังสือเล่มนี้นะครับ บอร์ดตัว ที่เป็นบอร์ดสูบลมก็มีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้content มาก็ค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นนะครับเล่มนี้ก็จะให้สัก 3.5 จาก 5 คะแนนนะครับ เล่มถัดไปนะครับที่ผมเคย เล่มนี้นะครับจะใช้เป็นเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีนะครับ4จังหวะของการพาย SUP นะครับเป็น Hawaiian Style นะเมื่อวานที่ได้แนะนำพาย SUP เบื้องต้นนะครับ เล่มนี้จะเป็น basic นะครับค่อนข้างจะ basic แล้วก็จะมีการฝึกเป็น surf fitness กับ SUP fitness นะครับเล่มนี้นะครับ ก็เล่มนี้ก็จะดีขึ้นนะครับว่า 3.5 นะครับดูอ่านได้สบายแล้วก็ภาษาศัพท์ก็ง่ายๆนะครับเนี่ยก็มีวิธีนะครับ มี 4 จังหวะมียังไงบ้างนะครับ ในการที่เราจะ ศึกษาหาอ่านแล้วก็เล่มไม่หนามากนะครับ เล่มไม่หนามากนะครับ เป็น instruction book นะครับ จาก อะไรนะทักษะภาษาอังกฤษแบบ Google นะครับพิมพ์ Google ถามแล้วก็แปลก็อ่านได้ก็โอเคพอเข้าใจอยู่นะครับเล่มนี้นะครับ เล่มถัดไปนะครับก็เคยเขียนนะว่ารีวิวนะครับเล่มนี้จะเป็นทักษะที่เวลาที่เราอยากจะออกไป ทะเลออกไปเที่ยวนะครับออกไปพายไกลๆหรือว่าแม้กระทั่งลง ไปในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าต้นน้ำแหล่งน้ำที่เป็นน้ำเชี่ยวเนี่ยก็จะมีเล่มนี้ก็แนะนำขึ้นมาอีกนะครับเล่มนี้ก็ ค่อนข้างจะผมชอบเล่มนี้นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับจริงๆแล้วก็เป็นหนังสือที่น่าจะสะสมสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายก็จะพยายามเอาหนังสือเนี่ยสองเล่มนี้นะครับ มาเขียนมาทำเป็น YouTube นะครับก็แต่ว่าต้องเป็นสไตล์ผมนะครับก็เอามาปรับปรุงใช้นะครับหลายๆเล่มเนี่ยนะหลายๆเล่มที่มีอยู่เล่มสุดท้ายที่ชอบมากที่สุดก็คือ เรื่องนี้เลยนะครับเป็นของ ซูซี่นะครับโคนี่นะครับก็อันนี้จะเป็น เน้นไปทางด้าน performance SUP เลยนะครับอันนี้ถ้าใครต้องการเป็นสาย performance นะครับต้องการฝึก สำหรับลงแข่งหรือต้องการ จะพายได้เลยไกลๆนะครับเป็นทั้ง downwind นะครับคือ ตามน้ำตามคลื่นต่างๆนะก็มีรวมทั้งฟิตเนสต่างๆเล่มนี้นี่อัดแน่นนะครับฟิตเนสก็เนี่ยครับเป็นที่ผมใช้นะครับฟิตเนส ต่างๆนะอย่างเช่น เราไม่ได้ฝึกอย่างเดียวนะครับเราต้องวิ่งเรามีทักษะวิ่งถ้าเกิดต้องการที่เนื่องจาก SUP ก็เป็นกีฬา endurance นะครับชนิดหนึ่งเนี่ยก็ต้องสะสมนะครับเป็นแล้วก็เพิ่ม ฟิตเนสรวมทั้งเนี่ยนะครับมีการป้องกันอาการบาดเจ็บต่างๆแล้วก็มีตารางซ้อมนะครับผมใช้เล่มนี้ในการที่ฝึก ก่อนแข่งเล่ม เป็นรายการแรกนะครับที่แข่งนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ใช้เล่มนี้ในการเป็นแบบฝึกนะครับเพราะฉะนั้นพูดได้ว่า ก็ชอบเล่มนี้นะครับ ต่ออย่างนี้แล้วก็ยังมีอีก 2-3 เล่มที่เป็น Kindle นะครับก็โหลดเข้ามือถือแล้วก็อ่านนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเบสิกมากเลยก็คือชื่อว่า Stand Up Paddle นะครับเป็นเล่ม 1 เล่ม 2นะครับแล้วก็ ตัวที่เป็น surf ต่างๆเนี่ยผมชอบ surf มากกว่าเพราะมันจะดูตอนนี้คือเรื่องศึกษาคือเรื่องคลื่นเนื่องจากไปพายในทะเลบ้านผมอยู่ใกล้ทะเลนะครับแล้วก็ไประยองบ้างไปจันทบุรีบ้างนะครับทะเลรวมทั้ง มันได้ใช้ประโยชน์ในการที่ทำ Open Water ด้วยนะก็ นี่คือหลายๆเล่มนะครับจะพยายามนะครับเอาอ่านแล้วก็มาถ่ายทอดนะครับหนังสือเล่มนี้ไม่ยากนะครับอันนี้ก็คือเป็นการคุยกันในยาม เย็นๆนะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ สรุปนะครับถ้าต้องการสาย performance นะครับ ก็แนะนำเล่มนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ขึ้นใน YouTube ไปให้นะครับเล่มนี้นะครับ แนะนำ ถ้าเป็น basic นะครับต้องการเล่ม ไม่หนามากนะครับพก ไปติดกระเป๋านะฮะแล้วก็เล่มนี้หรือจะโหลดเข้านะครับ Amazon Kindle นะครับก็คือเข้าเป็น Electronic File ก็ได้นะครับจริงๆผมมีอีก2อันเป็นแบบ PDF เหมือนกันนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องของการแข่งเลยนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับก็แนะนำ3เล่มนี้นะครับที่ต้องการใครอยากจะมีติดเชลฟ์นะครับ ไว้ ที่บ้านนะครับหรือจะเป็น Kindle ผมชอบแบบนี้เพราะว่าเวลามีคนถามนะครับผมก็จะเปิดอ่านได้เลยนะ ตอบศัพท์ตอบคำถามได้นะครับหรือว่าอยากรู้อะไรก็หยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านนะครับบางทีใน Kindle ก็ลำบากมันต้องเสิร์ชอะไรเงี้ยฮะก็เป็นสไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับแต่ถ้าประหยัดก็คือ เป็น Electronic File นะครับเป็น e-book นะครับใน Kindle เนี่ยก็จะประหยัด ค่อนข้างจะถูกเพราะอันนี้มันมีค่าส่งนะครับก็คือค่าส่งผมส่วนใหญ่ผมซื้อจาก Amazon นะครับ .com นะครับแต่บางทีเราเลือกเวลาในช่วงที่มันลดราคานะฮะ ก็จะได้ของดีราคาถูกนะครับ นี่คือแนะนำหนังสือทั้งหมด 5 เล่มนะครับ ไม่รวมใน Kindle วันแต่มีโอกาสก็จะเอาเรื่องที่ Kindle มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ